ปิ้ง ณตอนนี้เราอยู่ที่สวนยาง และแน่นอนว่าเราเจอกระเจียวอีกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้จะเก็บกระเจียวนะคะ ไม่ได้หาเองมีคนมาหาให้ก็คือเป็นตากล้องนะคะเขาหาไว้ให้ ได้ตั้ง2 ดอกอุ้ยมีอันนี้เข้าไปข้างในนะเราจะปุ๊บมันเลยเนาะแต่ว่ามัน ยังไงวะ ดึงเลยนะคะขออนุญาต1 2 3อุ๊ย อีกอันหนึ่งอุ้ย3เลยตัวนี้ เอาเลยบอกเล็กๆขนาดนี้น่ะ ว้าว ไหนเราบอกว่าเราจะเอาไว้ใหญ่ก่อนตอนนี้ไม่สนใจแล้วนะ ว้าว หอมมาก3 อันแล้วก็อันนี้อีกอันนึง นี่ก็มีกินอยู่นะทุกคนอย่าว่าเด้อ เธอต้องหันกล้องมาข้างที่ฉันจะต้อง โอ้ ไม่ใช่เขาไม่ได้มาเดียว ทำไงอ่ะ ไม่เอา <laughs> อันนี้เขายอมปล่อยนะคะทุกคนโอเคนี่ ตรงนี้เราได้อยู่ทั้งหมด4 อัน4 อันนี้เดี๋ยวไปกินกับน้ำพริกปลากระป๋องแต่ไม่น่าจะมีแค่นี้ใช่ไหม มีอีกเหรอไปเก็บต่องั้น ตรงไหนอ่ะ <laughs> นี่ อย่างสวยมันไม่ใช่ที่เก่าด้วยนะมันเป็นที่ใหม่เด้อป๊าด แต่มันงามแท้ค่ะขออนุญาตด้วยค่ะเด้อ1 2 3ไม่ได้1 2 3อุ้ย ตกใจหมดเลยนึกว่าไม่ได้ โอ้ my god 5 ดอกอันนี้คือพี่ด่างนะคะ พี่ด่างเองค่ะไม่ใช่ตูบนะคะวันนี้ น้ำพริกปลากระป๋องก็ทำแล้วนี่คือผักที่จะกินคู่กันนั่นเองไปกัน มันเป็นค่ะอันนี้คุยมันเยอะมาก แล้วทางอื่นไปดูแล้วเหรอ ฮะทางนั้นไปดูหมดแล้วโอเคสบายใจไปทำ ลวกกินต่อเถอะ มาเลยเข้า